ตอนนี้เรา อยู่ไหนกันครับแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ออกมา
ดี
ทางหลวงพิเศษ
โอเค
ที่ว่าต้องข้ามไปชลบุรีก่อน
มุ่ง อ่า
เพราะว่าเราจะไป จังหวัดตราดใช่ไหมเราต้องผ่านชลบุรีก่อนแล้วก็ เราก็หาถนนเส้นนี้เนี่ย
อ่า
แล้วก็วนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
กว่าจะมาถึงเส้นนี้ได้
วนอยู่ใน
วนอยู่ในสนามบิน
สุวรรณภูมิ
หาคือหลาย เคยกินสาวน้อย
อ่า
ช้าแล้วตอนนี้10 โมงแล้ว ท่าเรือที่เกาะมัน มีรอบเดียวนะครับ บ่าย 2:30อ่ะ แล้วต้องออกจากชลบุรี ผ่านระยอง ผ่านจังหวัดจันทร์ตีไปจังหวัดละชั่วโมงชั่วโมงก็น่าจะถึงตราด เวลา
บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมงครึ่งไปถึงนู่นเราก็ต้องไปหาที่ฝากรถอีกคืนนึง
ครึ่ง
ว่าตรงไหนเขารับฝากรถบ้าง
ก็น่าจะมีใกล้ๆ ท่าเรืออยู่มั้งที่ฝากรถ มี
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ไอจันทบุรี กำลังจะเข้า
จันทบุรี
ตราดอีก80 กิโล
เออนี่เราเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงอะ
ออกจากที่พักประมาณ8 โมงเช้าครับ
8 โมงเช้า
เอาไปเอารถไปเอาอะไร
ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ก็ บ่ายโมงครับบ่ายโมง
ตอนนี้บ่ายโมงเราใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
5 ชั่วโมงครับกับ
5 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ5 ชั่วโมง
อันนี้ไม่รวมตอนไปเอารถ
รวมเรียบร้อยครับ
รวมเรียบร้อยแล้ว
ใช่5 ชั่วโมงเต็ม
คุณคิดว่าคุณจะทันเรือรอบบ่าย 2:30ไหม
ๆต้องทันอยู่แล้วครับต้องทันอยู่แล้วเพราะเรา
ไปถามคนขับดิถามคนขับดิ
ทันครับทันทัน
มี ทันไหมบ่ายสองครึ่ง
เหลือเวลาให้พักอีกประมาณ21 นาที
เก
ยืดเส้นยืดสายก่อนขึ้นเรือ
เออ ยืดเส้นยืดสายก่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผม
อีก 1 ชั่วโมง
โอเค
ที่รอคอย
ไป ยังไงครับตอนนี้ ในที่สุดเราก็ถึง
ถึงแล้วครับ
ถึงไหนแล้ว
ยังมีเวลาให้เราได้พักอยู่นะครับ สบายทริปนี้ชิวๆแต่ก็มีความตื่นเต้น
<laughs> ชิว พูดถึงตั๋วหน่อยตั๋วราคา500เป็นยังไงบ้างเอ้ยไปกลับนี่1,000เป็นยังไงบ้างรู้สึกไหมก็โอเคไหม
ค่ะ อันนี้ก็ เราต้องมารอลุ้นก่อนว่าค่าตั๋ว500เนี่ย โอเคไหม
ตอบโจทย์หรือเปล่าตอบโจทย์หรือเปล่า
ตอบโจทย์เราไหม
ราคา500มันต้องดีต่อใจ
อ่า
คิดดู
รีวิวเรือหน่อยเป็นยังไงบ้างเย็งเป็นยังไงบ้างสบาย
ผมยังไม่พูดอะไรมากตอนนี้เพราะผมยังไม่เห็นหน้างานผมต้องไปดูหน้างานก่อน
อ่า
A few moments later.
ฝนตก ฝนตกเฉยเลย
ฝนตก
ฝนตกเฉยเลย เป็นไงครับมาพร้อมกับฝนเลยใช่ไหม
มาถึงปุ๊บ เดินออกมาจากเรือโอ้ฝนตก ตกใจครับแบบ
ดูดิทุกคนฟ้ามืดหมดเลยนะ
ก็บรรยากาศก็ดีครับดีถือว่าบรรยากาศดี
ก็ถือว่าไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
แต่ถ้าให้ดีก็แดดออกดีกว่ามานี่จองที่พักหรือยัง
ไม่มี
ยัง
Walk in อย่างเดียวครับ walk in
อันนี้
เราประสบการณ์เราต้องมีประสบการณ์แบบ
ใช่
ออก ตื่นเต้นหน่อย
กำลังติดต่อที่พักใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีที่พักก็นอนชายหาด
สายไม่ว่างสายไม่ว่างเดี๋ยวรอก่อน
เราไปเจอกันที่พักครับ
โอเค กำลังจะทำอะไร อุ้ยขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอามาคืนนะครับผม
ไปก่อน
เดี๋ยวกัน
มาสองคนก่อนรออยู่นี่เดี๋ยวมารับ
เออ
จะได้ไม่เปียก
เอา
เอาเลยเดี๋ยวกูเอาเชือก
ไปงั้นเดี๋ยวกูไป
มาสามคนอยู่เข้ามา
ไปครับไปครับ ไปครับ
นะ
ไปครับไปครับไปครับ
น่าจะตรงนี้เลย
เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
ตรงนี้แหละ
ตอนนี้ก็ <laughs> มาถูกช่วง ฝนตกมากเลยครับแต่ว่าสวยนะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนี่สวยนะดูทุกคนดู
ไม่เป็นไรครับก็ ได้ feel ไปอีกแบบนึง
ทุกคนดูบรรยากาศ นี่ แบบว่าคลาสสิกมากนะตรงนี้ มันหยุดแล้วอ่ะ มากับฝนครับผมมากับฝน
ที่โทรมาสอบถามที่พักตอนอยู่เรือ
อ๋อที่อยู่ในเรือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับโทรมาเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อกี้นี้ด้วย
ค่ะ อ๋อโทรมาเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรมาบอกเหมือนกัน
ใช่
3 คน
สามคน
สามคนค่ะ
ใช่ครับ ไปติดต่อพี่เขา
มาตอนนี้จะได้ไปเที่ยว
อะไรนะครับ
มาตอนนี้แล้วจะได้ไปเที่ยวไหนกัน
<laughs>
คลื่นมันแรงมาตั้งหลายวันแล้ว
อ๋อฝนตกมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนกลางวันนี้แดดไหมมีแดดไหม
ตกมาหลายวัน ไม่มีแบบวันเนี้ยมีตอนช่วงบ่ายแป๊บหนึ่งแล้วก็มีประมาณสัก2-3 ชั่วโมงเนี่ยตกต่อ
คนมาเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยมีคน
ไม่ค่อยมีเนาะ
ฝนตกหนักเลย
มันหนึ่งก็ นี้กลับเลยหรือว่าไปไหนต่อ
พรุ่งนี้ก็ กลับเลยครับ อันนี้ตั้งใจอยากมาเที่ยว ลองมาเปิดบรรยากาศดู
อ๋อ
คืนนึง
แล้วจะไปไหนได้ฝนตก
อ๋อไม่เป็นไรพี่ก็อย่างน้อยก็ได้มาแล้ว
อย่างน้อยก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ที่เที่ยวของเราก็มีหลายที่นะตอนนี้น้ำตกอะไรก็มีแต่มันเย็นแล้วไง
อืมสุดเลย
ถ้าเป็นพวกตามชายหาดนี่เราต้องไป
หาด
ตรงไหนครับถ้าเป็นหาด
ก็ของเจ้าจ้ะ
ใจไหมครับ
พี่จอ
ก็จากนี่ประมาณ2-3 โลได้มั้ง ของเจ้าหาดน้ำลึกอะไรตรงเนี้ยค่ะถ้าหาดน้ำลึกก็เดินไปได้ใช่ก็เดินไปประมาณสักกิโลนึง
ที่ว่าน้ำทะเลใสๆ
แต่น้ำทะเลอะลงเล่นไม่ได้คลื่นแรง
อืม
อย่าลงเล่นเลยอ่ะอีน้ำทะเลมันจะไม่เหมือนน้ำจืดน่ะน้ำทะเลเวลานั้นคลื่นมันซัดเข้าแต่ข้างล่างมันดึงเราออก ถ้าเราลงไปเล่นอ่ะมันจะดึงเราออก
แล้วพวกร้านอาหารนี้
ร้านอาหารเหรอ
กินแบบง่ายๆพี่ไม่ได้อะไรมาก
อาหารตามสั่ง บ้านหลังสีเขียวๆที่มีตู้ก๋วยเตี๋ยวตั้งอะตรงที่เราลงรถเมื่อกี้
โล ใครที่แบบว่าอย ไปนั่งโง่ๆนะทุกคนดูตรงนู้น